ดาบเดียวหนูไม่มีหนูไม่ได้เจตอนนี้ไปเลย
มันช่วยพี่หน่อยได้ไหม ดึงหนูหน่อยดึงหูหน่อย ดึงหูดึงหูหน่อย
เยอะ
ดึงหูยังดึงไว้ดึงแล้วดึงแน่นเลย
นั่งดีๆดิ
หมดแรงเลย หมดแรงเจ็บมือ
หนูไม่ออก
หมดแรงเจ็บมือ
ต้องเสียงคุย
เตรียมหนูซื้อมา จากน้อง5 บาทไปจ่ายตังค์น้องก่อน อยู่ตรงนู้น กี่บาทคะ
นี้
อ้าวเดี๋ยวหนู จะพี่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่
เอาไม่ตอนนี้
กินนี้ก่อนกินนี้ก่อนกินนี้ก่อน
ไม่ยอ
ไม่ร้อนเอาวางไว้อะ
ตากปุ๋ยเหรอ ตากปุ๋ยเหรอ
ไม่พี่ไม่ได้ตาก พี่จะตากไว้วันนี้ ของพี่ไม่รู้เหมือน
มันคืออะไรล่ะลูกเนี่ย
ช่วยพี่ดันหน่อย
หนูกับบีบีทำปุ๋ยเมื่อวานนะครับ
เทออกให้หมด
หรอมันมีอะไรมั่งอะบอกแม่ได้ไหม ทำกันเองเหรอ
ได้ครับ
ขุยขี้วัว
แกบ
แล้วก็กากกาแฟ แกบขุยมะพร้าว
มะพร้าวสับ
มะพร้าวสับ มันช่วยพี่ดันหน่อย
อืม แล้วทำอะไรกันทำไมมันถึงปนกันไปหมดเลยอ่ะ
โคกสิ
อืม
แล้วก็ บริช่วยพี่ดันหน่อยได้ไหม
ที่แข็งคืออะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
กากาแฟ
อืม
แข็งโป๊กเลย
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
จะเอาไปทำอะไรกันนะลูก
อาจจะเป็นดินก็ได้ดินเหนียว
ว้าวเอาไปทำอะไรกันเหรอ
ทุบไว้ทุบไว้ทุบไว้ตลอดเวลามันไม่ลง
เอาไปปลูกต้นไม้
ไม่เสียงไม่ท้อนอ่ะ
มันสะท้อน
มันมีเหมือนไม่ใครจุดพลุเลย พูดดูพูดดู
ไอ้วูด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 ของหนูอะเสียงนกเปล่า แต่ไอเสียงสะท้อนอะใช่ เหมือนมีคนเคาะตามหนูใช่ไหม
ได้ ไปซื้อพี่หน่อยได้ไหม อุ้ย อุ้ยซื้อพี่ของหนูวงนู้นหน่อย ยกช่วยยกหน่อย
ยกไม่ไหวอ่ะ
แล้วพี่พีกับพี่โปลีคุกไปทำอะไรอะลูก
ไปปลูกต้นไปใส่แบล็คเบอร์รี่ตอนแรกจะเพาะเม็ดใช่ไหมครับ แต่เพาะเม็ดแต่มันเพาะไม่ได้ผมเลยใส่ปุ๋ยขี้วัวไปเลยผมเลยจะลองใส่แบล็คเบอร์รี่ หนักแน่ๆหนักมากด้วย มันอุ้มน้ำไว้นะเนี่ยอุ้มน้ำเยอะด้วยเพราะหนูใส่น้ำขังไว้ในถัง
อืม เอ้า แล้วเราไปใส่ไปทำไมล่ะลูก
ใส่ไว้ มันได้ชุ่ม
อ๋อมันคือวิธีหมักของหนูเหรอ
ใช่ ไม่ออก
มันไม่ใช่ไม่ออกลูกมันแม่ว่ามันค่อยๆออกมากกว่า ใช่ไหม มันไม่ออกเลยหรือมันค่อยๆออก
ค่อยๆออก
จะหมดแล้วน่ะแม่เห็นอยู่ โอ้
ไม่ถ่ายสักทีอะ
ทำไม ต้องใช้อันใหญ่ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรที่หนูใช้อ่ะลูก
พวก
อะไรนะ พั่ว
หนูต้องบอกในโทรศัพท์แม่เพราะว่าคนอื่นไม่รู้แต่แม่รู้
ไอกองนี่หนูทำกันเองเลยเหรอคลุกกันเองเลยเหรอ
ทำเองก็ แล้วก็ตักมันจะ แล้วเดี๋ยวรอพ่อมาใส่น้ำหมักสับปะรดให้
ต้องหมักด้วยเหรอลูก
แย่งแย่งแย่ง แป๊บนึงได้ไหม
แม่
แม่เอาไปใส่ในไม้ก่อน
หมักไว้อีก7 วัน แต่ตอนวันเนี้ย6 วันแล้ว
อืมเพราะอะไรถึง6 วันแล้วล่ะ
เพราะ1 วันแล้ว
อืมได้1 วันแล้ว อ๋อแสดงว่าหนูทำกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ ก็ที่หนูบอกแม่ว่าตอนแม่ปลูกต้นไม้แบบราสเบอร์รี่ใช่ไหมหนูก็บอกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูมาช่วยทำสวนหนูไปขุดดินแป๊บแค่นี้แหละกองนะ
อืม อ๋อ งามแน่ๆต้นไม้หนูอ่ะ
ความ
พวกหนูใส่ใจกันสักขนาดนี้
แป๊บนึงได้ไหม
ได้นะ แม่ดีจ้าจะนะ
พี่มาได้ไหมแป๊บนึง ไป
แม่ดีจ้าจะนะ
คุกไปก่อนนะ ทำไมก็เก็บเหลืออยู่อันก็จะเอาบ้างเหลือเนื้อด้วยซ้ำ เยอะมาก
แล้วทำไมเราถึงต้องเอาใส่ถังนั้นไว้อะลูก
หมักมันก็หมัก
อืมแล้วหนูรอได้เหรอลูก
รอได้ก็แค่รออยู่เฉยๆ
อืม
2-3 เดือนเลย
อืมรอได้
รอได้
รอได้ไหม
รอได้
โอเคบ๊ายบายครับ พี่ประวัติ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
4-5 อาทิตย์อะ